วันนี้พาป้าจุ๊บ มาเก็บ หัวปลี
ติดที่ย่า
ที่สวนนายา
ย่าเจ้าชู้หมดแล้ว
หญ้าเจ้าชู้ติดขาเต็มหมดเลย
หลักฐานชัดเจน
หลักฐาน ชัดเจน โอ้มีสองปีด้วย ได้แล้วได้แล้วเอาเดินไปเลยป้าจุ๊บ ไปเก็บเร็ว อ้าวป้าจุ๊บไปเก็บปีกล้วยวันนี้ ปีกล้วย ไปลวกจิ้มน้ำพริกก็ได้พาไปทอดก็ได้
เอง
แกงกะทิ
ก็ได้
แกงกะทิ
อร่อยมาก หลักฐานชัดเจน
ใส่วุ้นเส้นใส่กุ้งก็ได้หลักฐานชัดเจนสวนนายา
ไม่ได้ขโมยนะ
ของบ้านๆนะคะ ไว้ทำกับข้าวตอนเย็นนี้
โอ้
เอาไปเอาอีกต้น
กลัวสวน สวนน่าจะเก๋อยู่ก็ง่าย
ไปเก็บอีกต้นนะคะ
มันน้องรอดจะอักได้เลยของสวน
ไปเก็บอีกต้นนะคะตอนนี้ป้าจุ๊บใกล้จะถึงแล้ว
โอ้ก็ลืมแม็ก
ใกล้ถึงแล้ว
โอ้
โอ้วันนี้มาลุยสวนนะคะ มาหาผัก ไปตำน้ำพริกกัน พาไปบ้าน ป้ารีลุงสาร
โอ้ลูกสารตัดเลยดู
โอ้ได้อีกแล้วป้าจุ๊บ
หลักฐานชัดเจน โอ้กล้วยทำไมดอกกว่านี้
ป้าจุ๊บได้อีกแล้วเก่งมากป้าจุ๊บเก่งเก่งสุดๆเลย
โอ้ยเอาไม่ออกเว้ย
โอ้ยเห็นบอกว่าเอาไม่ออก เอาไม่ออกแล้วป้าจุ๊บนี่ปั่นปรู
ห้าเมตรก่อน
สงสัยแก่แล้วเนี่ยป้าจุ๊บเอาไม่รถแล้ว โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้เจ็บ
ป้ามีดมาแล้วโอ้ยวันนี้ โอ้โอ้เก่งว่าป้าจุ๊บโอ้
ขโมยชัดเจน
สุดยอดป้าจุ๊บ
ถูกกล้วยแก่
โอ้ยวันเย็นนี้มีกับข้าวแล้วเว้ย ปลอดสารพิษพี่น้องเออพอได้กินกันแล้วหลายปีแล้วพอแล้ว
บอกแล้ว
เจ้าของสวนไม่ใช่อยู่น้องเองและเจ้าของสวนเรานี่มาขโมยกันนี่สองคน คนที่เดินไปตัดนั้นผีเปือนคนเจ้าของสวนนั้นคนที่สอง
คนที่สามแล้วก็
ซึ่งคน โอ้คนที่สามคนใต้วิดีโอนี่คนที่สอง
จะมีกล้วยอยู่
หลักฐานชัดเจนนี่มาหลักท่วนของน้องสาวน้องสาวเอง ไม่ใช่หลักนี้ใจมาเอา
โอ้รักดูใช่ดูว่าดีเด้อ
ไม่ได้มาเอายา ยาขี้เซ็งเต็มเม็ด มาติดแด่ติดประจุบเต็มเม็ดเดียว
หลักฐานชัดเจน
เออนี่ป่าไปบ้าน อ่าลุงสารปารีแหละ
นะครับ
ป่าทำกับข้าวกันแล้ว มาเก็บตำลึงกัน
อันนี้อะไร ไม่ได้
ตำลึงตำลึงส่วนนายาเหมือนกันเนี่ยตำลึงอยู่ไหนทุ่ง นี่ตำลึงนะคะ ป่าไปทำต้มจืดตำลึงอ่าป่าไปทำต้มจืดนี่ตำลึงก็ได้มาทุ่ง สับปะรดก็มีส่วนนี้เดี๋ยวเยอะยิดคนมาเก็บ ส่วนนี้เขาเขาปลูกเต็มหมด
เขาไม่กิน
อ่า เครือพวงก็มี
เดี๋ยวนี้
แต่ว่าเดี๋ยววันหลังก่อนมาเก็บจงไว้ก่อนนะ อืม เยอะแยะหมด
ไอ้พวกที่เบวัวโตนี่
เดินให้ดีแต่ปลาจุบ
ลูกกลับมาทางนี้นะ
เดินให้ดีเจ้าของสวนมาอย่างวะ
นี่ตัวนี้
<laughs> ได้ข่าวว่าเจ้าของสวนไปเยี่ยมแม่ใหญ่วันนี้น่าไม่มาก็แม่
ไม่ใหญ่ไม่หลาว
แม่พัวมันไม่ใช่แม่ใหญ่
อ๋อมัน
เออโปโปโป
ไม่ใหญ่ไหม
ลืมไปว่าแม่ใหญ่ไม่ไม่อย่างไร โอ้ตอนนี้ก็เดี๋ยวจองไว้ก่อน มันเป็นโลแล้ว นี่ส่วนส่วนนายาเพเนี่ย โลลุงสารป้ารีเพนี่ สร้างส่วนไว้เต็มหมด
อ๋อเก่งนี่ตรงไหนได้ตรัส
โยเตสุราษฎร์นี่แหละ
ตรงไหนได้ตรัส
ป่าแสงบ้านเรา
ได้ได้ตรัสเก่งนี่
โอ้เสียงปลาจุบว่า ยากีดเลยเต็มเม็ดจงได้ได้ตรัสทีนี้ เต็มค่าเม็ด ติดตึงปางโมงจังวะ โอ้